มีการถกกันเรื่องทฤษฎีโลกคู่ขนานในกลุ่มวิทยาศาสตร์มาเป็นเวลานานแล้ว แต่น่าเสียดายที่เรายังไม่มีการพัฒนามากพอที่จะพิสูจน์หรือหักล้างมัน แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีตำนานเมืองเล่าขานต่อกันมามากมายที่ฟังแล้วฉงนเกี่ยวกับแขกที่มาจากโลกแห่งความจริงคู่ขนาน ตามที่หลายๆอันที่เคยได้ยินมา มาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ชายจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริง เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ในหมู่บ้านที่ประเทศเยอรมนีเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตอันแดโอแด มีชายที่หายสาบสูญไปที่อยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้าน เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อโยพาโวริน และแทบพูดภาษาเยอรมันไม่ได้เลย แถมสำเนียงก็แปลงๆ เขาอ้างว่าเขาพูดภาษาแล็กซ่าและเอบรัม ว่าง่ายๆคือเป็นภาษาที่ไม่มีบนโลกเราน่ะ แล้วบอกว่าตัวเองมาจากลาซาเรีย ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งบนเกาะที่ชื่อว่าซาเครีย ที่แยกจากยุโรปโดยมีมหาสมุทรกว้างใหญ่คั่นกลาง อย่างไรก็ตามทุกชื่อที่เขาว่ามันนั้นไม่มีอยู่บนแผนที่โลก และคนก็เลยส่งโยพาไปหาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เขาได้คุยกับจิตแพทย์ด้วย แต่แพทย์สรุปว่าเขามีสติสัมปชัญญะไม่ได้เพี้ยน การสอบสวนของตำรวจท้องถิ่นยังบอกด้วยว่าไม่มีอะไรน่าสงสัยในตัวเขา โยพาโวรินอ้างว่าจุดประสงค์ในการมาเยือนยุโรปของเขานั้นคือตามหาพี่ชายที่หายสาบสูญไปนานแล้ว เขารอดมาจากเรือแตกและพบว่าตัวเองอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้ คนในหมู่บ้านก็เอาแผนที่โลกและลูกโลกให้เขาดู ขอให้เขาช่วยชี้จุดที่เรือแตกหน่อย แต่เขาไม่สามารถจำอะไรที่ผ่านตาได้เลย ดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้เรื่องโลกบ้านเกิดของเขาอย่างมากมาย และสามารถบอกชื่อห้าทวีปในโลกเขาได้ นั่นก็คือซาเครีย อัฟลา แอสตรา อัสลา และยูพลาเรื่องราวของเขาก็ดูน่าเชื่ออยู่ และนักวิทยาศาสตร์จากแฟรงก์เฟิร์ตก็ตัดสินใจส่งเขาไปเบอร์ลินเพื่อสำรวจเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามระหว่างที่เดินทาง เขาเกิดมีอาการเหมือนชัก แล้วอยู่ดีๆก็กระโดดจากเกวียนลงไปและหายเข้าไปในป่าแถวนั้น และแม้ว่าจะมีการค้นหาตัวเขาเป็นเวลาอยู่นาน แต่ก็ไม่มีร่องรอยของชายที่ชื่อโยพาเลย เขาดูเหมือนหายไปดื้อๆอย่างลึกลับ เหมือนกับตอนที่เขาปรากฏตัวนั่นแหละนักสืบลาเบิฟซึ่งได้รับหน้าที่ให้ประกบเขาตอนนำตัวเขามาเบอร์ลิน คิดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นคนจากโลกอื่นจริงๆ และเขาก็กลับไปยังที่ที่เขาจากมา สตรีบนทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และได้รับการรายงานเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในนิตยสารสเตรนจ์ โดยบทความนั้นบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชายสองคน แอล ซี และคู่ค้าธุรกิจที่ชื่อชาลี สองชื่อนี้เป็นชื่อสมมุติ ในบ่ายวันหนึ่ง แอล ซี และชาลีกำลังขับรถไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐลุยเซียนา ระหว่างที่ขับไปก็คุยเรื่องงานกันไป แล้วก็ขับไปที่ปั๊มน้ำมันตรงลาฟาเยต ทีแรกทางหลวงนั้นโล่งไม่มีรถเลย แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นรถเก่าๆคันหนึ่งวิ่งช้าๆอยู่ข้างหน้า พวกเขาเริ่มคุยกันเรื่องรถลึกลับคันนี้ รถแบบนี้ไม่ได้ผลิตมาหลายสิบปีแล้ว แต่ว่าคันนี้มันยังดูใหม่อยู่เลย พวกเขาคิดว่าสงสัยเจ้าของจะรักและห่วงรถมากก็เลยดูแลดี ก็เลยชะลอรถตัวเองเพื่อที่จะดูรถคันนี้ให้ชัดๆเต็มตา แอล ซี สังเกตเห็นป้ายสีส้มสว่างเขียนว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เห็นคนขับรถเป็นหญิงสาวแต่งตัวแบบสมัยก่อน คือสวมหมวกที่มีขนนกยาว แล้วก็ใส่เสื้อโค้ทขนเฟอร์ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะอากาศร้อนก็ตาม แล้วก็มีเด็กนั่งมาข้างๆเธอด้วย เขาแต่งตัวใส่โค้ทหนาๆและใส่หมวกเหมือนกัน แอลซีและชาลีอยากคุยกับเธอ แต่ก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้มองไปรอบๆด้วยความตื่นตกใจ แทบจะร้องไห้อยู่แล้ว แอลซีเรียกเธอแล้วก็ถามว่าเธอต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เธอพยักหน้า แล้วเขาก็ชี้ให้เธอจอดริมถนนข้างทาง แต่เมื่อชายสองคนนี้จอดรถ ก็เพิ่งรู้ตัวว่ารถของผู้หญิงคนนี้ได้หายไปซะแล้ว พวกเขามองไปรอบๆถนนบนทางหลวงด้วยความตกใจ ผู้หญิงจะหายไปไหนได้ไวขนาดนี้ แต่ว่าไม่เห็นวี่แววของรถคันนั้นแล้ว พอสักพักใหญ่ๆ ก็มีผู้ชายอีกคนขับรถมาหา แอล ซี กับชาลี เขาเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น และอ้างว่ารถหายไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ พวกเขาคุยกันเรื่องเหตุการณ์นี้อยู่หลายชั่วโมง พอขับเข้ามาถึงตัวเมืองก็ได้ติดต่อตำรวจทันที อย่างไรก็ตามตำรวจไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้ จากปากคำที่พวกเขาเล่ามา ไม่มีการยืนยันว่าเจอรถคันนั้นที่ไหน และเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกกันบนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอยู่พักใหญ่ แล้วก็ถูกลืมไปตามกาลเวลา เหตุการณ์การเดียนตันแคนยอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐยูทาห์ ใกล้ๆกับรางรถไฟข้ามไปโมเดนา อยู่ริมๆทะเลทรายเอสคาลันเต้ เจนน่านอตกำลังขับรถเชฟโรเลตโนวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของพ่อเธอ โดยมีเพื่อนชื่อแครอนแอปบอตนั่งอยู่ตรงที่นั่งข้างๆ ส่วนที่นั่งด้านหลังมีผู้หญิงอีกสองคนชื่อว่าลิซ่าร็อกฟอร์ดและเบตนี่กอร์ดอน ตอนนั้นเลยสี่ทุ่มไปแล้ว ตอนที่สาวๆได้ข้ามเส้นพรมแดนแบ่งรัฐยูทาห์และเนวาดา พวกเขาต้องการจะกลับไปมหาลัยก่อนที่คนดูแลหอที่ชื่อมิสซิสมอร์เตนเซนจะล็อกประตูหอ ทางหลวงหมายเลข ห้าสิบหก ที่ทอดยาวของรัฐยูทาห์นั้นค่อนข้างร้างโล่ง ไม่มีอะไรเลยนอกจากทรายกับต้นไม้ไม่กี่ต้น พวกเธอดีใจมากตอนที่สังเกตเห็นรถไฟยูเนียนแปซิฟิกที่ข้ามโมเดนา แต่ว่าหลังรางรถไฟนั่นเอง เจนน่าสังเกตว่ามันมีทางหลวงอีกสองทาง ทางหนึ่งเข้าไปในทะเลทราย และอีกทางพาไปยังการเดียนตันแคนยอน พวกเธอตัดสินใจจะเลือกถนนที่พาไปแคนยอน เพราะคิดว่าน่าจะเป็นทางลัดกลับมหาลัย สาวๆคนอื่นๆกำลังคุยกันอยู่ตอนที่เจนน่าสังเกตว่าถนนที่ขับนั้นไม่ได้ราดยางมะตอยแล้ว แต่เป็นถนนซีเมนต์สีขาวๆ ระวัง เด็กสาวคนหนึ่งตะโกนขึ้นมา อยู่ดีๆ ถนนก็ตัดขาดสุดทางที่กำแพงหินสูงลิบ มันเป็นทางตัน พวกเธอต้องกลับไปทางเดิมที่พวกเธอมา แล้วขณะที่เพื่อนๆของเจนน่าบ่นว่าทีนี้พวกเธอคงต้องนอนในรถกันแน่ เจนน่าก็เห็นว่าวิวข้างทางนั้นเปลี่ยนไปกระทันหัน พวกเธอไม่ได้อยู่ในทะเลทรายอีกต่อไปแล้ว แคนยอนกลายเป็นพื้นที่เปิดที่มีทุ่งขาว ต้นสนและมีทะเลสาบเล็กๆอยู่เบื้องหน้า มีพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งแปลกมาก เพราะว่ามันไม่ควรจะเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง พวกเธอไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกันก็เลยขับรถไปตามแสงด้านหน้าและก็เห็นว่ามีตึกรามบ้านช่องที่พวกเธอคิดว่าน่าจะเป็นร้านพักทานข้าวหรือร้านอาหารพวกเธอเห็นแสงไฟนีออนสว่างแต่ว่าไม่มีสักคนเลยที่อ่านออกว่ามันเขียนว่าอะไรสัญลักษณ์พวกนี้นั้นไม่เหมือนภาษาที่พวกเธอรู้จักทันใดนั้นก็มีหลายคนกรูกันออกมาจากตึกนั้นพวกเขาตกใจและกลัวเมื่อได้เห็นรถเชฟโรเลตของเจนน่าทั้งโบกมือแล้วตะโกนอะไรไม่รู้แต่สาวๆไม่เข้าใจพวกเขาลิซ่าตัดสินใจถามทางชายพวกนั้นเธอโผล่ศีรษะออกไปแล้วก็กรีดร้องด้วยความกลัวออกไปจากที่นี่เธอตะโกนใส่เจนน่ารถเชฟโรเลตเร่งความเร็วสุดแรงเกิดจากอาคารตรงนั้นมีไฟรถส่องสาดรถพวกเธอมาจากด้านหลังมีรถหลายคันไล่ตามพวกเธอมารถพวกนั้นเป็นทรงไข่มีสามล้อและมีเสียงกระหึ่ม ถนนเบื้องหน้านั้นนำกลับไปสู่หุบเขาเจนน่าไม่มีเวลาชะลอรถเลยแล้วเธอก็ชนมันเต็มแรงรถที่ตามหลังมาหายไปพร้อมๆกับทิวทัศน์รอบข้างที่ไม่คุ้นเคยพวกเธอกลับมาอยู่บนทะเลทรายอีกครั้งและโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทางร่างกายแต่ว่าลิซ่านั้นตกใจเธอพร่ำพูดไปมาว่ามันไม่ใช่คนสาวๆที่เหลือต้องช่วยเธอเดินหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเธอก็โบกรถตำรวจตระเวนทางหลวงยูทาห์ให้หยุดได้แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟังรายละเอียดของรายงานที่ตำรวจรวบรวมมานั้นได้ซับซ้อนและดูสับสนงงงวยระหว่างที่มีการสอบปากคำตำรวจไม่สามารถหารอยล้อรถเจอว่ารถหายไปทางไหนอยู่ดีๆรอยล้อรถก็หายไปเลยเหมือนกับว่ารถเชฟโรเลตอันตรธานหายไปซะอย่างนั้นตำรวจไม่สามารถอธิบายได้ว่ารถมันขับไปได้ยังไงสามกิโลกว่าโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนพื้นถนนแข็งๆแบบนั้นและยังคงมีเรื่องถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่แต่สุดท้ายเรื่องราวทุกแบบและคำอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นบางทีเราอาจจะไม่มีวันรู้ความจริงเลยก็ได้ นี่เป็นแค่ตำนานเมืองเกี่ยวกับการเดินทางข้ามระหว่างมิติแน่นอนว่าไม่มีการพิสูจน์เรื่องนี้ใดๆทั้งนั้นว่ามันจริงหรือไม่หลายครั้งความจริงกลายเป็นเรื่องโกหกจ้อจี้ยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่รู้จักกันทั่วไปชายที่มาจากทอเรสที่คนเรียกเขาว่าแขกที่มาจากโลกความจริงอีกแห่งกลายเป็นว่าหมอนี้เป็นคนต้มตุ๋นธรรมดาที่ชื่อว่าจอห์นอัลเลนคูชาเซกรุสแต่ถึงกระนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ดี